ข้ากำลังกินข้าว อย่ามายุ่ง เจ้านี่นี่มันโอหังเหลือเกิน ก็ได้ ถ้างั้นข้าเข้าเรื่องเลยก็แล้วกัน ข้าพึงพอใจในความสามารถของเจ้า ถึงขั้นเซียนระดับต้นแล้วนี่นะ ข้ารู้ว่าเจ้าประสงค์อยากจะเป็นหัวหน้ากลุ่ม แต่เจ้าไม่อยากขึ้นไปอยู่สูงกว่านั้นบ้างหรือ หืม ไอ้หมอนี่อี ทนไว้ ทนไว้ ถ้าโมโหตั้งแต่ตอนนี้ เดี๋ยวแผนที่ต้องหาสมาชิกอาจจะล่ม เก็บไปคิดดูก็แล้วกัน เพราะมันเป็นโอกาสที่ดีทีเดียวสำหรับเจ้า มาหาเราเป็นคนที่สองแล้วนะ ชอนยูซานมาขอให้ไปเป็นมือขวาของตัวเอง แต่มาพูดกับเราแบบไม่จริงใจเลยแม้แต่นิดเดียว เจ้ามาเป็นของข้านะ อีเจ้าพวกหกพักใหญ่จองหองนะ ถึงข้าจะไม่สนใจในตำแหน่งหัวหน้ากลุ่ม หรือตำแหน่งที่สูงกว่านั้น แต่ข้าก็ไม่ประสงค์ที่จะไปอยู่ใต้บัญชาการของใคร ข้าแค่ต้องการให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ขอโทษที่ข้ามาขัดจังหวะการกินข้าวนะ ขอเวลาสักครู่คุยกับเจ้าหน่อยได้ไหม เฮ้อ อีกแล้วหรือ ข้าไม่สนไปให้พ้น แต่ว่าถ้าไม่คุยตอนนี้เจ้าอาจจะตายเมื่อไรก็ได้นะ ฮะ ว่าไงนะ เจ้าหมอนี่ เจ้าไม่ใช่ผู้ชิงตำแหน่งประมุขร้อยแต่กลับพูดจาโอหัง ยิ่งกว่าสองคนก่อนหน้านี้เสียอีก พูดแบบนี้คิดว่าจะหาสมาชิกเข้ากลุ่มได้งั้นหรือ ฮะ ข้าว่าเจ้ากำลังเข้าใจผิดอยู่นะ เข้าใจผิด เจ้ามาพูดข่มขู่ข้าแต่กลับบอกว่าข้าเข้าใจผิดงั้นหรือ ข้าไม่ได้มาหาเจ้าเพราะเรื่องนั้น เข้าประเด็นเลยแล้วกัน ข้าคิดว่าเจ้าได้รับพิษเข้าสู่ร่างกาย ฮะ พิษหรือ เจ้าพูดบ้าอะไร ข้าเห็นตอนเจ้าประลองยุทธเมื่อกลางวัน ตอนนั้นเจ้ามีสีหน้าซีดเผือก แถมที่ลำคอยังมีรอยแดงเป็นจ้ำใหญ่ พิษงั้นหรือไม่มีทาง ตั้งแต่มาอยู่ในกลุ่มที่12เราก็คอยระวัง ชอนจงซอมจากพักพิษมันมาโดยตลอด เรื่องนั้นไม่เท่าไร แต่ว่าหมอนี่เอาเรื่องนี้มาบอกกับเราทำไมกัน ถึงเราจะได้รับพิษจริงๆ มันก็ไม่มีความเกี่ยวข้องกับตัวเองเลยสักหน่อย ข้าขอโทษที่ข้าเข้าใจผิด แต่ถ้าในร่างกายของข้ามีพิษอยู่จริง เวลาที่รวบรวมพลังปราณก็สามารถรับรู้ถึงพิษในร่างกายได้ รวบรวมพลังปราณงั้นหรือ แต่ก็ยังไม่รู้อีกนะหรือ ถ้ารวบรวมพลังปราณจะสามารถรับรู้ว่ามีพิษอยู่ในร่างกายได้ด้วยหรือนี่ เมื่อก่อนเราไม่เคยฝึกวรยุทธ์ก็เลยไม่รู้เรื่องนี้อย่างนั้นสินะ แต่อาการที่เห็นเป็นอาการของคนที่ได้รับพิษเพียงเล็กน้อยไม่ผิดแน่ ข้าวจ้าป้ามาแล้วฮึ ท่านหมอแบ็ค ท่านหมอ โอ้ อ้าว ไม่เจอกันนานเลยนะ ไม่สิ หรือว่าไม่ได้นานขนาดนั้น ดีใจที่ได้เจอนะ เจ้าได้กินข้าวหรือยังล่ะ ยังขอรับ งั้นก็พอดีเลย ข้ากินข้าวคนเดียวเหงามาก ก่อนอื่น ท่านหมอช่วยจับชีพจรของเขาหน่อยได้ไหมครับ ดูเหมือนว่าเขาจะได้รับพิษนะขอรับ หา พิษหรือ ณ ชั้นสองตำหนักยาสำนักพักมาร สูดควันนี่ เหมือนเวลาหายใจเข้าทางปาก ทางปากเหรอครับ สูดเข้าลึกๆเลยนะ ได้ขอรับ อุ๊บ เป็นพิษเพียงเล็กน้อยจริงๆ ถ้าอย่างนั้นข้า ใช่แล้วใจได้รับพิษมาจริงๆ แต่เวลาที่รวบรวมพลังปราณก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรนะขอรับ อีกทั้งข้าก็ไม่เคยจับต้องอะไรที่น่าเป็นพิษเลย กินข้าวก็กินคนเดียว พิษเล็กน้อยนะมันต่างออกไป มันไม่ใช่พิษที่เคลื่อนไหวตามเส้นเลือด แต่มันเป็นพิษที่จะสะสมในกระเพาะ หรือปอดและจะค่อยๆออกอาการให้เห็น ปอดหรือ อาจจะเป็นพิษได้รับจากอาหาร หรืออาจจะทำเป็นผงขนาดเล็ก ให้เจ้าสูดดมตอนนอน แค่นั้นก็ทำให้ติดพิษได้ง่ายๆ มันเป็นพิษปริมาณน้อยมากที่สามารถเข้าสู่ร่างกาย โดยการสูดดมได้แบบนี้ การจะรู้ตัวว่าได้รับพิษนั้นไม่ง่ายเลย เจ้าอยู่หอพักคนเดียวกับคนที่ใช้พิษบ้างหรือเปล่าล่ะ วันแรกที่เข้าสำนัก หอพักกลุ่มสอง ฟื้นสิครับคุณชาย นี่เจ้าเป็นแค่คนของพรรคตะขาบ กล้ามาทำร้ายคุณชายจงสม จากพรรคพิษมารเช่นนี้คิดว่าเจ้าจะอยู่รอดปลอดภัยหรือไง ฮึไม่สำคัญว่าข้าจะหรือหมอนั่นจะเป็นใคร ที่สำนักพรรคมารความแข็งแกร่งคือทุกสิ่ง ในเมื่อข้าแบ็กกี้เป็นผู้ชนะตำแหน่งหัวหน้ากลุ่ม12ต้องเป็นของข้า <laughs> ทำเป็นเก่ง จงเพลิดเพลินกับชัยชนะตอนนี้ให้เต็มที่แล้วกัน เล็บมือของพรรคพิษมารก็ไม่ต่างอะไรกับเหล้าที่ผสมยาพิษ ยิ่งนานวัน มันก็ยิ่งซึมลึกถึงขั้นสุด ฮีสิ่งที่มันพูดหมายความว่าอย่างนี้เองหรือ สอนจงซอม เจ้า ค่อยยังชั่วนะที่เจอพิษได้เร็วเช่นนี้ ถ้าเจ้ากินยาถอนพิษอย่างสม่ำเสมอสัก7 วัน ก็คงจะหายเป็นปลิดทิ้ง แล้วรอยแดงที่ลำคอของเขา มันไม่เข้าขั้นหนักแล้วหรือครับ อ๋อ จะบอกว่าโดนโจมตีที่หน้าอกตอนประลองยุทธใช่ไหม มันเป็นอาการที่เกิดขึ้นชั่วครู่ เพราะว่าปอดถูกกระตุ้น ถ้าหากได้รับพิษจนคอแดงกล่ำเห็นได้ชัดเนี่ย ถึงมีหมอเทวดารักษาก็ช่วยชีวิตไว้ไม่ได้หรอก ว่าแต่เจ้าเถอะรู้เรื่องนี้อย่างละเอียดได้อย่างไรกัน อ๋อ ท่านแม่ของข้าได้รับพิษเพียงเล็กน้อย และเสียชีวิตไปนะขอรับ ตอนนั้นข้าเองก็ได้รับพิษมาด้วยเช่นกัน ข้าขอโทษ ข้าขอบคุณ เจ้าช้าไปเพราะทำให้ข้ายังรักษาชีวิตไว้ได้ ขอบคุณมากจริงๆ ไม่เป็นไร จะว่าไปแล้วเราก็เคยได้ยินเรื่องจากท่านอาจารย์มาก่อน ข้าก็แค่ไม่อยากให้พิษถอยนั่นมาทำให้ใครต้องตายอีกก็เท่านั้น แล้วก็ อะไรกัน ข้ากำลังจะตามหาที่มาของพิษนั่นอยู่พอดี ความอำมหิตนี่ วันนี้จะนอนพักที่นี่ก่อนดีไหม เอ๋ ถ้าเจ้ากลับไปที่หอพัก คนที่ใช้พิษกับเจ้าอาจจะเล่นงานเจ้าอีกก็ได้นะ อย่าบอกนะว่าเจ้าจะกลับหอพักไปแก้แค้นเจ้าหมอนั่นตอนนี้ ดูๆไปแล้วเท้าเจ้าก็บาดเจ็บอยู่ด้วยนี่นะ อะปะเปล่าขอรับ อันที่จริงตั้งใจจะทำเช่นนั้นแหละ เจ้าควรจะถอนพิษในร่างกายออกเสียก่อน นอนพักตามที่ท่านหมอบอกเถอะ เรื่องชอนจงซอม เดี๋ยวข้าจะไปจัดการเอง เจ้าตั้งใจจะไปทำอะไร ข้าจำเป็นที่จะต้องไปคุยกับเขาสักหน่อยขอรับ เชื่อตายแหละว่าแค่ไปคุยนะ นี่ เจ้าคนชั้นต่ำ ฮะ กระแสจิตหรือ คนที่เจ้าตามหามันน่าจะอยู่ในป่าที่ตรงข้ามกับหอพักตึกห้านะ ถ้าเจ้าพูดเป็นเรื่องจริงเดี๋ยวข้าจะตอบแทนเจ้าโดยการจัดให้หมอนั่นมาอยู่เตียงข้างเจ้าก็แล้วกัน หา เอ๋ หมอนั่น <laughs> เจ้าหรือข้า ไม่หรอกขอรับ ท่านหมอก็ไม่มีทางเป็นอย่างนั้นหรอก ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหรือเจ้าพักพิษมารบ้านั่น ข้าก็ขอให้พวกเจ้าสองคน สู้กันให้ตายไปข้างหนึ่งก็แล้วกัน เมื่อกี้ข้าสบตากับเขา ท่านหมอใจเย็นๆก่อนขอรับ ไม่สิ ตายไปตายไปเลยก็ยิ่งดี ดีจริงๆเลยที่หอพักตึกห้าเป็นที่พักครูฝึก นอกจากข้าแล้วก็ไม่ค่อยมีใครมาป้วนเปี้ยนแถวนี้สักคน เหมาะกับการเดินเก็บหญ้าพิษจริงๆเลย กินโอสุกมังกรมารมา ถึงตอนนี้ข้าก็เข้าขั้นเซียนระดับต้น เหนื่อยอีกแค่ไม่กี่วันก็จะได้ขึ้นสู่เซียน คัมภีร์คลื่นพิษมารระดับ5เพราะระดับ4มีแค่พิษ พลังพิษขั้นพื้นฐาน แต่ถ้าขึ้นระดับ5ได้เมื่อไร ก็จะมีวิชาพิษที่ก้าวล้ำมากกว่าเดิม ถ้าเช่นนั้นแล้วข้าจะสามารถทำให้แบ็กกี้จากคนอวดดีนั่นมาคุกเข่าต่อหน้าข้าได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้พิษเพียงเล็กน้อยอีกต่อไป <laughs> ข้าจะฆ่ามันให้ตายคามือ ก่อนที่พิษเพียงเล็กน้อยนั่นจะฆ่ามันตาย ชอบใจอะไรเหรอ ถึงได้หัวเราะไม่หยุดเลยนะ ฮะ นั่นใคร ฟังจากน้ำเสียงไม่น่าจะเป็นครูฝึก แสงไฟอ่อนเหลือเกินมองไม่เห็น สนุกนักสินะ ที่แกล้งคนอื่นด้วยพิษ เพียงเล็กน้อยนั่น เจ้ามาที่นี่ได้ยังไง เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันพูดว่า พิษเพียงเล็กน้อยงั้นหรือ ได้ยินผิดไปหรือเปล่า รอยแดงที่คอของแบ็กกี้ เจ้าคิดว่าข้าจะเดาไม่ออกเหรอว่ามันคืออะไร หา เรื่องนั้นเจ้ารู้ได้ยังไง อะอ๋อ <laughs> ใช่แล้วใช่แล้ว <laughs> พอแบบนี้เจ้าก็เลยรู้สินะ จะว่าไปแล้ว แม่โสโครกของเจ้าก็ตายด้วยพิษ อะ อ้า โอ้ย อะไรกัน เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อย่าเพิ่งตกใจไป เพราะนี่มันเพิ่งจะเริ่มต้น ไอ้หมอนี่ มันตั้งใจจะฆ่าเราจริงๆเหรอ ไม่หรอก สำนักพักมารมีกฎห้ามฆ่าผู้อื่น ไม่มีทางมันโกหก แต่ว่าร่างกายเราไม่ขยับเลย ขอร้องละขยับเถอะ เจ้าทำสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งลงไป เจ้ารู้ไหมมันคืออะไร ขอร้องละ ขยับสิ ขยับ ได้โปรดขยับเถอะ เจ้าดูหมิ่นท่านแม่ของข้าด้วยปากโสโครกนั่น ขยับสิ ฮิ ฮิ ฮะหนฮะฮะ ฮิ เจ้าคนชั้นต่ำ <laughs> ฮ่าฮ่าแล้ว <laughs> เจ้าพลาดแล้ว ฮะ สกัดพลังปราณ60 ปีของเรา อืออา ไอหมอนี่มันคิดจริงๆว่าเวรแล้ว เราต้องฆ่ามัน ฮะเฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย คัมภีร์คลื่นพิษมารระดับสีของเราสามารถกลั่นพิษ7ชนิดเก็บไว้ที่ต้นตันเถียนกลาง นี่เป็นพิษกรดรุนแรงที่สุดในพิษทั้ง7เป็นพิษที่อันตรายมาก ถึงขนาดที่ท่านหัวหน้าพรรคย้ำนักย้ำหนาว่าห้ามใช้มันกับคนในสำนัก ข้าจะตายอยู่แล้ว เรื่องนั้นมันไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป เอ๋ ตรวจพบสารพิษ อันมีส่วนประกอบของกรดที่มีฤทธิ์รุนแรง พยายามจะแทรกซึมเข้าสู่ใบหน้าและหน้าอกของผู้ใช้งาน เปิดโหมดป้องกันฉุกเฉิน สลายพิษที่แทรกซึมเข้ามา และฟื้นฟูผิวหนังที่เสียหาย ฮะ การฟื้นฟูกลุ่มเซลล์ผิวหนังใกล้เสร็จสิ้นแล้ว ฮะฮีเฮียอะไรอัน นะนี่มันอะไรกันเนี่ย ฮะ นะนี่เราไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม มันสลายพิษแถมยังสร้างผิวหนังใหม่ขึ้นมาทดแทนผิวเก่าที่ละลายไปได้ ไม่อยากจะเชื่อ สุดยอดเซียนระดับสูงก็ทำอะไรแบบนี้ไม่ได้ เจ้าเป็นอสูรกายหรือไง อันนี้แอดขออนุญาตอ่านเป็นคำเต็มเลยนะคะ คำที่แบบ ไม่มีฟันแล้วพูดแล้วมันลำบากเนาะ เดี๋ยวคุณ ฟังจะงง พิษแห่งสวยอีใช่สิ เจ้าขึ้นชื่อว่าเป็นคนจากพิษมารก็คงอยากจะใช้พิษอวดบารมีอยู่แล้ว ไม่ว่าข้าจะคิดแล้วคิดอีกอย่างไร ก็ไม่อยากจะไว้ชีวิตคนจากพรรคขยะที่ใช้พิษอย่างเจ้าเลย เฮ้อเฮ้อเฮ้ย ให้ตายสิเฮ้ ได้โปรดไว้ชีวิตข้าทีได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย ได้โปรด ได้โปรดไว้ชีวิตข้าสักครั้งฮะฮะฮะ ยังไม่อยากตายงั้นหรือ งั้นให้ข้าไว้ชีวิตใช่ไหมเฮ้ พวกเจ้าทำให้แม่ของข้าต้องตายอย่างทรมานแบบนั้น ยังมีหน้ามาขอชีวิตอีกเหรอ ฮะ พลาดไปแล้ว ตายแน่ ตายแน่ๆ ไอ้หมอนี่มันไม่มีทางให้อภัยเราแน่นอน ใช่แล้ว ที่พักของครูฝึกเหอะ ช่วยด้วย อึก เสียงข้า มือข้างนี้ใช่ไหม ที่มันใช้โปรยพิษใส่ข้า วิเคราะห์จากปากและรูปปาก ได้ความว่าไม่ใช่ มันไม่ใช่ข้างนี้ ข้าจะไม่ฆ่าเจ้าในวันนี้หรอก เพราะว่าข้าไม่อยากโดนไล่ออกจากสำนักพักมารเพราะขยะอย่างเจ้า จะไว้ชีวิตข้างั้นหรือ แต่ข้าจะทำให้เจ้าเจ็บปวดจนต้องร้องอ้อนวอนให้ข้าฆ่าเจ้าด้วยปากของเจ้าเอง มาเริ่มจากกระดูกของเจ้าก่อนดีไหมฮะ ทำไมข้าถึงเป็นแบบนี้ไปได้ ทำไม จำอะไรไม่ได้เลย อ๋อ แบ็กกี้ ทำไมข้าถึงใช้พิษเพียงเล็กน้อยนั่นกับแบ็กกี้เนี่ย พิษ ไอพิษ ไอเวรเอ้ย ข้าเริ่มรู้จักกับพิษนั่นเป็นครั้งแรกตั้งแต่เมื่อไรกัน 6 ปีก่อน ณ ห้องยาของตระกูลพักพิษมาร จะเห็นผลได้เมื่อเวลาผ่านไปนานแค่ไหนคะ ไม่เกิน1 ปีค่ะ ดีเลยค่ะ ถ้าไม่ได้ฝึกฝนกำลังภายในก็จะไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ถ้าไม่มีกำลังภายในจะไม่รู้ตัวเลยค่ะ แต่ว่าท่านจะนำพิษเล็กน้อยนี่ไปใช้ทำอะไรหรือคะ แม่ของชอนจงสมแม่นางแบ็ค จะไปทำอะไร อะไรดีนะ <laughs> ฮะ หลังจากนั้นไม่ถึง1 ปี ก็มีประกาศข่าวการตายของแม่นางฮาวา ภรรยาคนที่7ของท่านประมุขขึ้น ท่านแม่ที่เกลียดชังผู้หญิงชั้นต่ำคนนั้นอยู่แล้ว ก็ดีอกดีใจที่ได้ยินข่าวการตายของนาง แต่ความยินดีที่ได้มานั้น ก็อยู่ทำให้ท่านแม่ได้ไม่นาน หลังจากสาเหตุการตายถูกเปิดเผยว่านางตายเพราะพิษ ท่านพ่อโมโหอย่างมาก หลังจากนั้นก็พบศพของคนทำอาหารฆ่าตัวตาย แต่ไม่มีใครรู้ว่าฆาตกรตัวจริงเป็นใคร รู้เพียงว่าเมื่อราว1 ปีก่อน คนทำอาหารมีการติดต่อกับสตรีสวมผ้าคลุมหน้า แต่ไม่มีใครรู้ว่าสตรีนางนั้นเป็นใคร ด้วยเหตุผลนั้นเอง ท่านตาที่เป็นผู้นำพรรคพิษมารและเป็นพ่อเฒ่าหกแห่งสำนัก ก็โดนถอดถอนจากตำแหน่ง และท่านพ่อก็ได้ตัดความสัมพันธ์กับภรรยาทั้งหกพรรคใหญ่ทั้งหมด ไม่นะลูกแม่ แม่ไม่ได้เป็นคนทำนะลูก เจ้าก็เห็นนี่นะว่าแม่เอาพิษนั่นให้กับแม่นางคนนั้น แต่ถ้าแม่พูดเรื่องนั้นออกไปเขาก็คิดว่าแม่เป็นคนทำนะลูก สมลูกแม่ เจ้ากับแม่จะต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับจนกว่าชีวิตจะหาไม่นะลูก ถ้าไม่อย่างนั้น เจ้าจะถูกพ่อของเจ้าเกลียดชังเอานะ ท่านแม่ สุดท้ายไม่กี่ปีต่อมาท่านแม่ก็ตรอมใจจนตาย ข้าอยากจะร้องตะโกนไปให้ดังๆ ว่าท่านแม่ไม่ได้เป็นคนทำ แต่ข้าก็ไม่สามารถผิดสัญญาที่ไว้ให้กับท่านแม่ได้ ข้าจึงตั้งอธิษฐานเอาไว้ว่า ข้าจะเป็นประมุขแห่งสำนักพรรคมันให้ได้ กำจัดฆาตกรตัวจริงกับพรรคนั้นให้สิ้นซากและแก้แค้นแทนแม่ของข้า และข้าจะฆ่าผู้หญิงชั้นต่ำคนที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด พร้อมกับชอนยออุนลูกของมันด้วยมือของข้าเอง แต่ว่าข้าขอโทษขอรับท่านแม่ ถึงแม้ว่าข้าจะฝึกฝนวรยุทธ์มามากเพียงใด แต่ข้าก็คงไม่สามารถเอาชนะอสุรกายบ้านี่ได้เลยขอรับ ถ้าเจ้ายังอยู่ในสำนักพรรคมาร เจ้าก็คงใช้วิธีชั่วๆไปทำร้ายคนอื่นเช่นกันอย่างแน่นอน ในเมื่อข้าฆ่าเจ้าไม่ได้ ข้าก็จะทำลายตันเถียนของเจ้าก็แล้วกันอะอายอายอายอะไรกัน กดจุดไม่ให้พูดไม่ได้แล้ว ก็ยังพยายามจะดิ้นเหลือเกิน หรือเขามีอะไรจะพูด ทำให้มันพูดได้เดี๋ยวนึงก็แล้วกัน ฮะฮิฮาเฮโฮฮาโฮไฮฮาฮิฮาพูดอะไรเนี่ย นาโน เริ่มการวิเคราะห์ค่ะ คนที่ฆ่าแม่ของเจ้าไม่ใช่คนจากพรรคพิษมารฮะ เจ้าหมายความว่ายังไงฮะฮิฮาฮิฮาฮาเฮฮิฮาเฮฮาฮาฮิฮาฮาผู้ร้ายตัวจริงที่ฆ่าแม่ของเจ้า เป็นหนึ่งในแม่นางจากอีก5พรรคฮาฮิฮาฮาเฮฮาโฮฮาฮาเพราะฉะนั้นได้โปรดอย่าทำลายตันเถียนของข้าเลย ฮ่าฮ่าฮ่าแม่ของข้า ฮะ ถ้าเราบอกความจริงทั้งหมดก็ต้องบอกเรื่องที่ท่านแม่เป็นคนจัดหาพิษให้มันด้วยนะสิ จะบอกเรื่องนั้นไม่ได้ เขาปิดบังอะไรบางอย่าง นาโนโหมดวิเคราะห์ใบหน้า เข้าสู่โหมดวิเคราะห์ใบหน้า ผู้ร้ายตัวจริงเป็นหนึ่งในแม่นางจากอีห้าพักจริงเหรอ ไม่มีการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อใบหน้า อาจมีอัตราการโกหกต่ำกว่า 5% ค่ะ ข้าเชื่อว่าพรรคพิษมารเป็นผู้ร้ายตัวจริงมาตลอดแต่มันกลับไม่ใช่งั้นหรือ นี่ถ้าหากเป็นเรื่องจริงก็แสดงว่าเราก็แค่ระบายความโกรธใส่หมอนี่เท่านั้นงั้นสิ ถ้าอย่างนั้นพรรคพิษมาร ไม่สิแม่นางแบ็ค ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยจริงหรือไม่ มีการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อใบหน้าและรูม่านตา อัตราการโกหกอยู่ประมาณ 75% ค่ะ เฮ้ยจริงๆด้วยฮ่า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 ข้าไม่ได้โกหก หุบปาก อ้อ กำลังภายในกำลังแตกสลาย กำลังภายในของข้า กำลังภายในของข้า อ้อณสำนักพักมารตำหนักยาชั้นสอง เฮ้อรู้สึกกังวลจริงๆเลยนี่เราควรจะเตรียมสมุนไพรถอนพิษเอาไว้ล่วงหน้าก่อนดีไหม ฮะ เจ้า ท่านหมอ ช่วยเจ้าหมอนี่ด้วยขอรับฮะฮึ เจ้าทำอะไรลงไปทำไมเขาถึงเป็นเช่นนี้ ฮะเจ้าบ้านี่ ฉันยออุน อธิบายมาเดี๋ยวนี้ มันพามาจริงๆเหรอวะเนี่ย